ครับวันนี้ผมก็จะมาหาสร้อยคอสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งมันหาไม่ยากเลยแต่ ภารกิจ ซึ่ง ประตูทางเข้าอยู่ตรงนู้นครับ นี่ครับ นี่เลย ประตูทางเข้า ก็เดินไปเลยเดิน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 ไปเลย พอเข้ามาในนี้เสร็จนะครับ ตรงนี้ไปเลย ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับ ที่มีคนเข้าไปนะครับ ส่วนตรงนี้ครับ Roblox เกิดกี่ปี Roblox เกิดมากี่ปีนะครับ ให้เลือก2010 2004นะครับ แล้ว บักกี้วิสาด อันนี้ <coughs> ขอไปทางนี้ก่อนแล้วกัน อ้าว ผิดเหรอ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ต้องลองไปหน้า อันนี้ผมไม่รู้ผม แต่ ทุกคนอาจจะรู้แล้วเนาะ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ แมวดีกว่า เดี๋ยวตัดภาพตอนที่ได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็มาถึงประตูสุดท้ายนะครับ เขาบอกว่าแบ็กกี้วิซาร์ดทำอีเวนต์กับอะไรนะครับ ซึ่งสองอันนี้ไม่ใช่อยู่แล้วนะครับ แต่เป็นบอสนะครับ ก็นี่นะครับ แล้วก็วาร์ปไปเลย แค่นี้นะครับ เราก็จะได้มาแล้ว บายเกซียู เทคนิคไปรั่วเทคนัวโอนติน